เป็นลูกค้า LINE มาก็ตั้งนานแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่ LINE จะได้มาเป็นลูกค้าของเราบ้าง ก็ขอบคุณทาง LINE มากๆนะผมที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ฟิล์มไฟฟ้าของทาง InHouse ซึ่งเป็นเกรดตัวท็อปสุดเลย จะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวลองไปดูกัน ตัวห้องนี้นะครับผมจะเป็นห้อง conference นะครับซึ่งจริงๆอ่ะจะแบ่งเป็น 2 ห้องนะครับแล้วก็มี partition กั้นตรงกลางตรงนี้ แต่ถ้าเขามีอีเวนต์ใหญ่เนี่ยก็จะสามารถรวมห้องนะครับโดยการเปิด partition ตัวนี้นะครับแล้วก็มาเก็บทางด้านนี้ และตรงนี้ก็จะเป็นพระเอกของห้องนี้เลยนะครับผมซึ่งจะเป็นตัวฟิล์มไฟฟ้า สามารถปิดทึบได้แบบนี้ และก็เปิดใสได้ในรูปแบบนี้ นะผมซึ่งก็ค่อนข้างใสมากนะครับตัวกระจกเป็น double glass นะครับซึ่งจะมีความสามารถในการเก็บเสียงที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับเสียงจะไม่ออกไปข้างนอกนะครับแทบจะไม่ได้ลอดออกไปเลยนะครับแล้วก็เสียงจากข้างนอกก็ไม่เข้ามาด้านในด้วยเช่นกันนะครับผมและเมื่อเราปิดทึบ ก็จะทึบสนิทในรูปแบบนี้ เปิดใส นะครับการติดตั้งฟิล์มไฟฟ้าของทางเรานะครับผมเราจะติดตั้งตัวฟิล์มไฟฟ้าเต็มบานกระจกทุก ๆ บานเลยนะครับผมโดยที่เราจะไม่เว้นช่อง gap ใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อว่าเวลาเราปิดทึบเราจะไม่สามารถมองทะลุได้ เพื่อสร้างความเป็นส่วนตัวได้แบบ100%จริงๆตัวงานตัวนี้จะเป็นกระจกแบบ frameless นะครับความยากของการติดตั้งตัว frameless แบบนี้นะครับจะคือเรื่องของการตัดฟิล์มเพื่อให้พอดีกับตัวกระจกจริงๆนะครับโดยที่ไม่มี gap ใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากมี gap แล้วเนี่ยเขาจะเป็นช่องแสงแสงจะทะลุลอดได้ แล้วก็คนสามารถมองทะลุเข้ามาได้นะครับแต่งานของเรานะครับจะไม่มีเรื่องพวกนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยให้มั่นใจได้ว่าสร้างความเป็นส่วนตัวได้แบบ100%จริงๆ ต่อมามาดูเรื่องของตัวเฟรมนะครับผมซึ่งการเก็บเฟรมของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งบนทั้งล่างนะครับเก็บได้เนียนกริบเหมือนเฟรมหน้างานเลยนะครับแต่จริงๆเรามีการเบิ้ลเฟรมขึ้นมานะครับแต่เฟรมที่เราใช้เนี่ยจะเป็นเฟรมที่เป็นแบบเดียวกับหน้างานนะครับก็เลยทำให้กลืนกันไปหมดเลย แล้วก็ระบบไฟแน่นอนว่าก็วิ่งเข้าตู้ไฟตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวทางลูกค้าจะทำตู้ built-in นะครับมาปิดตรงนี้อีกทีหนึ่ง ก็น่าจะสวยงามขึ้น นะครับตรงนี้จะมีตัวจอโปรเจคเตอร์นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าลูกค้าสามารถฉายโปรเจคเตอร์ลงมาตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็พื้นที่นี้ก็จะกลายเป็นจอโปรเจคเตอร์ screen เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างนอกต่อนะผมว่าเมื่อมองจากข้างนอกเข้ามาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับตามกันมาเลย เมื่อเรามองจากข้างนอกนะครับผมก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยสวยงามนะครับดูหรูหรามากเลยครับผมและเมื่อเราเปิดใส ก็จะใสในรูปแบบนี้เลย เมื่อเราปิดทึบ ก็จะทึบในรูปแบบนี้สำหรับท่านไหนนะผมที่สนใจติดตั้งตัวฟิล์มไฟฟ้านำเข้าคุณภาพสูงในรูปแบบลักษณะนี้นะครับผมและต้องการงานที่มีคุณภาพและเนี้ยบในรูปแบบนี้เลย สามารถติดต่อมาที่ทาง InHouse เราได้เลยนะครับผมเรายินดีให้บริการครับขอบคุณครับ